สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ ป่ะผมจะพามาชมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของรัชกาลที่เก้าแล้วก็ของรัชกาลที่ห้า เหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับเพื่อนๆเหรียญหมุนเวียนต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุด ชุดใหม่ๆที่ได้เข้ามาวันนี้นะเพื่อนอาจจะเข้ากล้องไม่หมดนะ นะครับ อาจจะเข้ากล้องไม่หมด อันนี้อันนี้คือเหรียญนวมหาราชนะครับ ผมก็จะมีอยู่สองเหรียญนะครับนวมหาราชจะเป็นทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อฝาบาทนี่นี่เนื้อทองแดงอยู่นี่นะครับผมมองหาอยู่เมื่อกี้ผมมองหาไม่เจอนะเพื่อน นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ผมสะสมอยู่นะครับ นี่ทองแดงแล้วก็ เป็นเนื้อ เนื้อฝาบาทนะเดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อยนะครับ อาจจะไม่เห็นไม่เต็มไม่เห็นทั้งหมดที่อยู่บนนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่า กล้องมันอาจจะ มองได้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยโฟกัสไปทีละรุ่นกันนะครับมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญนวมหาราชนะครับ ท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ผมจะบอกสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ เหรียญนวมหาราชแบบนี้นะครับ การเช่าหาก็อยู่หลักร้อยนิดๆนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนทองแดงรัชกาลที่ห้าสภาพแบบนี้ก็จะอยู่หลักร้อย ประมาณหลักร้อยกลางๆขึ้นไปนะครับผมนี่สภาพเดียวกันนะครับ ในเลี่ยมนี่จะได้ความแบบผิวนะได้ผิวแบบผิวเก่าๆแต่ว่าความคมชัดนี่ไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆทั้งสองเหรียญนะครับเป็นเนื้อทองแดงนี่สวยคมชัดนะครับ อันนี้ผมแจ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนี่เหรียญสามรอบนะครับ เหรียญสามรอบของรัชกาลที่เก้าเนี่ยผมมีเหลืออยู่นี่นะครับ ที่ไม่ต่อโค้ดนะ อันนี้ที่ไม่ต่อโค้ดนะ ส่วนต่อโค้ดผมมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ จะเป็นกระไหลทองหนึ่งเหรียญกระไหลทองนี่คือกระไหลทองเดิมนะครับ กระไหลทองเก่าสวยมากนะครับ สวยคมชัด อันนี้ก็จะเป็นแบบ บล็อกอ่า ไม่ต่อโค้ดนะเพื่อนๆไม่ต่อโค้ดทั้งหมดทุกเหรียญเลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ อ่านี่สวยมากบล็อกแปดใหญ่นะเพื่อนคมชัดเลยนะครับเหรียญนี้ นะครับแล้วก็นิยมสุดในชุดนี้ก็คือจะเป็นกระไหลทองนะเพื่อนๆกระไหลทองนี่จะหายากนะครับ กระไหลทองค่อนข้างหายาก แล้วก็นี่อีกรุ่นหนึ่งนะครับของรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้เนี่ยผม ตัวเหรียญหนามากนะ ออกแบบพิมพ์สวยมากนะครับเพื่อนๆต่อโค้ดด้านหลังนะครับ ที่ระลึกจัดสร้าง อุทยาน ราชภัฏนะครับผม นี่เห็นไหมครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะเพื่อนๆรุ่นนี้นิยมนะครับ มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเนื้อทองคำด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นนะแต่ผมคิดว่ามีการจัดสร้างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญวาระพิธีใหญ่ ยังไงต้องมีนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ สองเหรียญนี้คือทีเด็ดเลยนะ เป็นเหรียญทรงผนวดของรัชกาลที่เก้านะพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะเป็นตาพปลเล็กและพปลใหญ่นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้จะมีสองแบบพปลเล็กเนี่ยจะหายากนะครับ หายากกว่าพปลใหญ่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่นะครับเป็นเหรียญลูกเสือนะครับโอ้โหสวยมากนะ นี่คือสวยจริงๆนะเพื่อนคมชัดแล้วผิวน้ำทองดูลุ้งดิ นะครับพลิกมาด้านหลัง เนี่ยหายากปีหนึ่งหกนะครับน่าสะสม ส่วนอันนี้คือเหรียญนั่งบัลลังก์รัชกาลที่ห้าหลวงพ่อวราอันนี้ผม คือผมก็เปิดแหละแต่ว่ายังไม่มีใครปิดนะเพื่อนๆนะทีนี้ผมก็เลยไปได้กรอบมาแล้วไปได้กรอบมาเลี่ยมแล้วคราวนี้คงจะได้เก็บแล้วแหละผมว่าผมจะเก็บ อ่านี่คมเห็นไหม เดี๋ยวมือคมกริบเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย หน้าพระพักตร์คมชัดมากนะครับของรัชกาลที่ห้าหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองในตัวตัดชัดเจนเลยเพื่อนๆจบที่ตัวตัดเลยนะครับครุฑคมคมหน้าพระคมคมหน้าครุฑคมคมแบบนี้หายากมากนะครับ นะครับตอนนี้ผมได้กรอบมาละเป็นกรอบเงินสวยด้วยเดี๋ยวผมเลี่ยมเสร็จเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมกัน คือสวยมากผมบอกได้คำเดียวเลยว่าสวยตัวจริงนะครับ สวยตัวจริงเลย ถ้าเลี่ยมเข้าไปนี่คือสวยกริบเลยแหละเป็นกรอบแบบกรอบพอดีเลยอ่ะผมไปเจอได้แบบว่าแบบพอดีมาเลยนะ อ่าได้แบบพอดีมาเลย ผมก็เลยแบบโอ้โห เป็นจังหวะที่เหมาะเหมาะมากๆอ่ะเหมาะสำหรับผมมาก อันนี้ผมอันนี้ผมจะไม่แกะซองนะผมให้ดูความคมชัดดูเส้นเกษาเลยคมทะลุซองเลย นะครับหน้าหนึ่งสองศูนย์หลังหนึ่งสองหนึ่งนะบล็อกหายากสุดผมบอกไว้นะครับ อันนี้หายากแชมป์ๆเลยนะครับ แล้วก็นี่รัชกาลที่ห้าขนาด สองจุดห้า เซนเนื้อบอลทองเหรียญนี้ก็ระดับแชมป์ตัวติด นะครับ ตัวติดระดับแชมป์หายากทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆผม เก็บแบบนี้เลยนะครับเก็บแบบ top top แชมป์กันไปเลย ให้รู้กันไปนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่เก้านี่ก็คมชัดเน้นความคมชัดอยู่แล้วผมอะนะครับรุ่นนี้ก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยต้นๆนะเพื่อนแต่ความแต่หน้าพระคมๆแบบนี้หายากนะครับ แล้วก็นี่ชุดนี้นะครับ นี่รอสอหนึ่งสองศูนย์สลึงหนึ่งสองศูนย์เพื่อนๆสลึงหนึ่งสองศูนย์แล้วก็ ตัวธรรมดานะครับนี่ เป็นแบบไม่มีรอสอนะนี่ตาเป็นดินแต่คมชัดนะสองเหรียญนี่คมมากนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินรัชกาลที่หนึ่งปีหนึ่งศูนย์หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะเพื่อนๆนี่ เนื้อเงินสวยๆ ส่วนอันนี้เป็นรัชกาลที่สี่บล็อกกระสาบหายากสุดพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ครับเหรียญสี่รอบบล็อกหลังวงเดือนล่างนะครับนิยมสุดคมชัดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับนี่รัชกาลที่ห้าหลวงปู่ทิมปลุกเสกอันนี้ก็ปีหนึ่งหนึ่งนะนิยมหลังพระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็นี่ครับสุดท้ายเลยเหรียญครุฑนะครับไม่ผ่านการใช้นะเพื่อนๆปั๊มขยื่นนะ เห็นไหมขอบด้านล่างนี่จะหนากว่าขอบด้านบนเห็นไหมครับเกิดการขยื่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็นี่แหละครับเป็นชุดเหรียญที่ผมมีแล้วผมก็สะสมอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็มีอยู่ประมาณนี้แต่มีอีกนอกเนี้ยที่ผมไม่ได้เอาลง เนี่ยที่กองกองอยู่ข้างๆเนี่ยผมที่กองอยู่ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยผมยังไม่เอาลง ผมให้ลงแต่ชุดชุดนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆให้รับชมกันโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม